สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับสำหรับเสาร์นี้ครับพี่น้องบ่าวแหลมสิพามาติดตามตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะครับของไผครับกะ อยากให้พี่น้องครับมาคอยติดตามมาเบิ่งเนาะครับเนาะไปพร้อมๆกันครับกับบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง ครับผมสำหรับเสาร์นี้เนาะครับเนาะกับเป็นวันพระใหญ่สิบห้าค่ำนะครับพี่น้องครับหลายท่านอาจจะไปทำบุญเนาะครับเนาะ ครับก็ขอให้บุญกุศลครับได้ส่งเสริมครับได้หนุนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมทุกคู่ทุกคนครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับท่านใดครับที่เป็นว่างจากกิจการงานในบ้านในครัวเรือนนะครับเนาะกะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาครับผมเบิ่งตัวเลขแนวทางไปนำกันกับบ่าวแหลมพารวยครับผมฝาก ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเอาไว้ครับผมไว้พี่น้องนะครับเนาะเอาไว้เปิดฟังเปิดเพิงเพื่อความเพลิดเพลินนะครับเนาะครับผม ครับพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้ครับบ่าวแหลมสิพาพี่น้องไป เบิ่งตัวเลขแนวทางของสำนักใดกันเนาะครับเนาะครับ สำหรับครับผม เลขของรัฐบาลไทยในงวดที่จะมานะพี่น้องก็คือวันที่ สอง ครับวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานครับวันที่สองครับเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง ครับผมมาเบิ่งกันครับว่าจะเป็นเซียนแถวใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง ตัวเลขแนวทางมื้อนี้เป็นของพ่อเซียนอุดรครับผม มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าครับพ่อจะให้ตัวเลขให้แนวทางกลับมา มีตัวใดแน่ครับ เข้าตาพี่น้องหรือเปล่าเนาะครับเนาะสำหรับตัวที่เล็งเอาไว้ครับผม กลับมาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนเลยครับพี่น้อง เพราะว่าครับแนวทางพ่อเซียนอุดร พ่อเพิ่นจะวิ่งแค่เพียงตัวเดียวเนาะครับเนาะครับก่อนที่จะไปถึงเลขวิ่งหรือว่าเลขจับคู่นะครับเนาะครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับก็ต้องขอขอบพระคุณครับสำหรับตัวเลขแนวทางจากพ่อเซียนอุดรนะครับเนาะครับผมที่กรุณาตัวเลขครับมาให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับผม ครับ ไปกันเลยครับพี่น้องมาเบิ่งครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับผม สำหรับบนล่างครับพี่น้อง บน บนล่างครับ บนล่างนี่ ครับผมสำหรับตัวเลขวิ่งของพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะครับบนล่างพ่อให้มาที่ ครับเลขสามตัวเดียวครับพี่น้อง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะครับเนาะไก่ยพลาดกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผม ครับ จับคู่นะครับพ่อเพิ่นจับมาให้ที่ สามศูนย์ ครับสามศูนย์ สามเจ็ด สี่สามครับพี่น้อง ครับบ่าวแหลมขอประทานอภัยครับ ครับผมสามศูนย์สามเจ็ดสี่สามนะครับเนาะ ตัวเลข ครับผม พ่อเพิ่นวิ่งมาที่เลขสามครับแต่ บ่ได้เน้นให้ตัวใดเป็นพิเศษมากเนาะพี่น้องเนาะก็ฝาก พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม เอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับพอมันมีเลขสามตัวครับมาฝากพี่ฝากน้อง ครับผมมาเบิ่งครับผมสำหรับตัวเลขสามตัวเนาะครับเนาะ เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ แปดสามเจ็ดครับพี่น้อง แปดสามศูนย์ เก้าสามศูนย์ ครับผม เป็นยังไงกันบ้างเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะของพ่อเซียนอุดรครับผม ครับสำหรับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพ่อเซียนอุดรนะครับเนาะครับบนล่างครับพ่อให้วิ่งมาที่เลขสามตัวเดียวครับพี่น้องฝากพี่น้องสายวิ่งสายหลุดกะอย่าพลาดกันนะครับครับผม สำหรับจับคู่นะครับเนาะจับคู่พ่อให้มาที่สามศูนย์ สามเจ็ด สี่สามครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อเซียนอุดรครับผม บ้าเบิ้งครับผมสำหรับเลขสามตัวนะครับเนาะพ่อกะให้มาที่เจ็ดสามศูนย์ แปดสามศูนย์ แปดสามเจ็ดครับพี่น้องขอประทานอภัยครับผมแปดสามศูนย์ เก้าสามศูนย์นะครับเนาะครับผมสำหรับเลขสามตัวครับบ่าวแหลมว่าครับ ถ้าสิให้บ่าวแหลมเน้นให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขพ่อเพิ่นให้มา สี่หางสำหรับเลขสามตัวนะครับเนาะครับบ่าวแหลมครับ กะสิเน้นให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ อยู่ สองคู่พี่น้อง ครับ กะสิมีครับผม แปดสามศูนย์ เก้าสามศูนย์นะครับเนาะ ครับ ครับพี่น้องสำหรับครับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของพ่อเซียนอุดรครับฝากเอาไว้ครับในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะครับ สำหรับบ่าวแหลมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมครับอย่าลืมที่สิกดติดตามเอาไว้ครับพี่น้อง เพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆตัวเลขแนวทางครับผมที่บ่าวแหลมได้หามาลงให้พี่ให้น้องได้รับชมได้ติดตามเบิ่งครับตัวเลขกันอยู่ทุกมือนะครับเนาะครับผมสำหรับพี่น้องครับ เอฟ ซี ท่านใดครับที่กดติดตามแล้วครับก็อย่าลืมครับผม สั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยพี่น้องครับ กดแชร์ กดไลค์ครับให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel บ่าวแหลมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมที่กรุณาเนาะครับเนาะให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมเข้ามารับชมเข้ามากดแชร์เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันอยู่ด้วยดีเสมอมาครับผมสำหรับครับคลิปนี้ครับก่อนจากบ่าวแหลมก็ต้องขออนุญาตครับอำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมทุกคู่ทุกคนครับโชคหมานกันในวันที่สองครับผมพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับพ่อเซียนอุดรนะครับ กับตัวเลขแนวทางดีๆที่ครับพ่อเซียนกรุณาครับผม นำมาให้เสนอครับผมเป็นตัวเลือกนะครับเนาะเป็นแนวทางครับในการเลือกซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวแหลมก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม